ก็มาช่วยแจกของนะคะค่ะมัน
ครับ มีขนมปังแล้วก็ลูกอมครับเผื่อใครที่แบบหิวเดินผ่านก็แวะมาได้นะครับ
ก็มีลูกอมค่ะค่ะ ใช่ค่ะโหยหนูว่ามันเป็นความรู้สึกที่มัน
น้อยโอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะ
ใช่คือมันทุกคนเสียใจอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
ใช่
หนูรู้สึกว่าวันนี้มันดีที่เราได้เห็นคนน้ำใจของคนไทยอะค่ะที่มาร่วมกันมันมีความสุขบนความเสียใจเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ยังเห็นรอยยิ้มในวันที
อืม ใช่นี่คือได้เรียกว่าเราได้เห็นรอยยิ้มดีกว่าใช่ในวันที่เราทุกข์กัน
่ ใช่ครับ ของบอลอาจจะเคยมีโอกาสได้ถ่ายโฆษณาเกี่ยวกับการถ่ายทอด ที่พระองค์ท่านเคยทำอะไรไว้บ้างนะครับเช่นเกี่ยวกับการ บุกเบิกในสถานที่ที่บางคนคิดว่ามันลำบากมากแล้วไม่เคยมีใครที่จะกล้าเข้าไปแต่คือในหลวงท่านทรงที่แบบจะทำให้คนไทยครับ
ตัวหนูเองอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสอะไรที่ทำเป็นกิจกรรมในแบบนั้นแต่ว่าก็ได้ทำตามคำสอนของในหลวงในสิ่งดีๆที่ท่านสอนไว้ให้เราอะค่ะ
สิ่งที่เรายึดหลักได้เลยบอลว่าน่าจะเป็นคำสอนของท่านนะครับเพราะว่าคำสอนของท่านเนี่ยสั่งสอนเราตั้งแต่เด็กจนโต
อืม ใช่
ถึงปัจจุบันตั้งแต่คือเราถูกปลูกฝังมาว่าในหลวงท่านทำอะไรให้เราบ้าง
อืม
และเราควรจะทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เราแค่ทำในสิ่งที่ท่านสอน
ที่ท่านสอนเราไว้ที่ท่านเหมือนท่านทำทุกอย่างไว้แล้วเหลือแค่ให้เดินเราเดินตามอะค่ะมันเป็นสิ่งที่หนูว่าคนรุ่นใหม่และรุ่นต่อๆไปควรที่จะทำตามในสิ่งที่ท่านทำไว้ให้เราตั้งแต่แบบสมัย
ใช่เราแค่เดินตาม ใช่ โอ้โห
โหยนานมากๆแล้วอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนทำดีแล้วกันครับ
อืม
นะ